จะขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคุณเบนแล้วก็ที่พวกเราได้เข้ามา
ครับ
สถานที่นี้ พระเจ้าได้ให้สถานที่นี้แก่เรา แล้วก็ที่พวกเราได้เข้ามาเป็นวันแรกที่เรามาทำความสะอาดจริงๆ มีผู้หญิงพวกเราก็หลายคนด้วยกันทำงานเข้มแข็ง ก็บางคนก็เป็น accountant ทำไม่เคยทำพวกนี้มาก่อนก็ได้มาทำเข้มแข็งมากเราผู้ชาย จึงต้องอายเขาได้ซ้ำไปก็ คุณเบนมีอะไรอยากจะบอกพวกเราไหมที่วันนี้เราได้มาแล้วก็มีความรู้สึกยังไง กับสถานที่นี้หรือว่ารู้สึกยังไงที่พระเจ้าได้มอบสถานที่นี้ให้กับเราเพื่อจะเป็น retreat center ของพวกเราแล้วก็ของพวกคริสเตียนไทยที่อยู่ณที่นี้ด้วย
ผมก็จะขอบคุณพระเจ้าที่กว่าที่เราจะผ่านกระบวนการเข้ามาได้จนถึงวันนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลยที่เราได้ที่นี้มา โหวันนี้เป็นวันแรกที่เราเข้ามาคลีนอัพ ถึงแม้คนเรามีแค่นี้เอง แต่ว่า เราทำกันด้วยใจเราทำกันทั้งวันเลย เราไม่เหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะ พาสมาชิกที่โบสถ์ของเรามาทุกคนเลยที่นี่นะครับ
แล้วก็วันที่นี่อาจารย์คิมที่เป็นคนให้เราได้เข้ามาในสถานที่นี้ ก็ท่านได้บอกว่าเออมานอนที่นี่ก็ดีนะเราคิดว่า วันศุกร์เนี่ยเราน่าจะมานอนที่นี่เลยแล้วเพราะว่าตอนเช้าเราจะได้ทำอะไรได้เต็มที่ได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
คุณเบนว่ายังไงฮะรู้สึกว่ายังไง
ครับผมเราก็ควรจะทำอย่างนั้นนะฮะอาจารย์นะ
ผมก็เข้ามาในนี้รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยออกซิเจนมันเยอะนะเข้ามาในนี้รู้สึกว่าดีมากเลย แล้วก็อาจารย์คิมก็ให้ดูภาพ summer เขียวใช่เขียวเขียว green หมดเลยอ่ะสมกับที่ชื่อที่เราจะตั้งว่าGreen Valley Community หรืออะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ คุณเป็นว่าคิดว่ายังไงพวกเราควรจะ ทำยังไงที่เราจะ ได้เข้ามายึดครองได้เร็วๆ คือเป็นเจ้าของได้ ยึดครองเป็นเจ้าของได้จริงๆหมายความว่าจริง ๆ เลยอ่ะโดยการที่ เราทำยังไง
เราก็ต้องออกไป บอกพี่น้องนะครับไปบอกพี่น้องเราทำ raise fund นะครับเพื่อจะไปให้เขามาร่วมเป็นเจ้าของกับเรานะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าที่เรากว้างเหลือเกินนะครับ กว้างมากจนเราดูแลไม่ทั่วถึงเราต้องให้พี่น้องมาช่วยดูแลร่วมกันนะครับ
แล้วก็เด็กของเราก็จะมีโอกาสได้เข้ามาใช้สถานที่นะ
นะครับ
เด็กซึ่ง ไม่มีคุณพ่อแต่ว่ามีคุณแม่เนี่ยเรา ก็สามารถจะนำเข้ามาที่นี่ แล้วก็เขาจะได้มา enjoy ชีวิตที่ในแคมป์นี้ ผมเชื่อว่าที่สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ เด็กของเราเนี่ยจะ enjoy มาก แล้วก็จะเป็นสถานที่ซึ่งเป็นชุมนุมชนของไทยของคริสเตียนไทยโดยเฉพาะอาจจะเป็นสถานที่ซึ่ง จะเป็นโรงเรียนนะอาจจะโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่ ซึ่งเหมาะสมกับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในนี้บางคนอาจจะมาอยู่ในนี้ถาวรเลยก็เป็น community แล้วอนาคตต่อไปเราอาจจะเป็น community ซึ่ง เป็น retirement home สำหรับพวกเราก็ได้นะฮะแต่ผมก็หวังเช่นนั้นเพราะว่าที่เนี่ยว่าเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็ช่วยกันดูแลใช่ไหมไฟไหม้ไฟอะไรเราก็รู้กันแทนที่เราจะไปอยู่ตามลำพังใช่ไหมไม่มีใครที่
ครับผมครับครับ ครับผม ครับผม
จะดูแลเราใช่ไหมถูกไหมฮะเราก็มี
ครับ
alarm system มีอะไรมีคนซึ่งดูแลมี security มีพยาบาลอยู่ใกล้กันใช่ไหมเพราะเราก็มีญาติพี่น้องเป็นพยาบาลอยู่ก็เชิญนะก็อยากจะเชิญพี่น้องซึ่งเป็นคริสเตียนเนี่ยนะมาร่วมใจกับเรามาที่นี่ อธิษฐานให้เราหรือก็มาใช้สถานที่ที่นี้ support พวกเรา แล้วก็ที่นี้จะเป็นที่ซึ่งจะเป็น center ต่างๆ เป็นdiscipleship center อาจจะเป็นที่สำหรับฝึก missionary ซึ่งจะส่งกลับไปที่เมืองไทย ไปลาว ไปเขมรไปประเทศซึ่งthird world country อย่างเงี้ยนะฮะคุณเบนว่าดีไหมอย่างนี้
ครับ ดีมากดีมากๆเลยครับวันนี้เราก็
โอเคครับ
เย็นแล้วเราก็เกือบจะ ทำเกือบเสร็จแล้วก็ผมขอให้อาจารย์อธิษฐานปิดวันนี้เลยครับ
ครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เจ้าที่ได้มอบสถานที่นี้ไว้ให้เรา เหมือนกับในพระคัมภีร์ที่บอกว่าเรา พระเจ้าให้เราในสถานที่เราไม่ต้องปลูก มีคนปลูกให้เราแล้ว สถานที่ที่เราเข้าไปเราที่เราไม่ต้องปลูกผลไม้ แต่ว่าเราได้ผลของมัน ที่นี้ก็เป็นที่ซึ่งทำไว้แยะแล้วนะเป็นที่สำหรับ park RV เป็นที่สำหรับ เป็นที่สำหรับที่เราจะขึ้นไปบนภูเขาเดินไปตามลำธารที่ไหนก็ได้ คนเขาก็ คนที่เป็นเจ้าของเดิมก็set up ไว้ให้เราเรียบร้อย RV ก็มีเป็นร้อยร้อยที่ แล้วก็ ตึกที่เราใช้เนี่ยเป็นห้องอาหารเนี่ยเราก็สามารถจะทำเป็นห้องประชุมได้ แล้วอนาคตต่อไปพระเจ้าถ้าพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีตึกใหญ่ ๆ หลาย ๆ ตึกเราก็จะทำได้เป็นที่ประชุมรวมของเราเป็น barn เป็นอะไรที่เราจะทำได้นะฮะอนาคตของเราก็มีอยู่โดยการ support ของพระเจ้า โดยการหนุนใจโดยการอธิษฐานของพวกเราซึ่งเป็นคริสเตียนนะฮะที่พระเจ้าจะ provide เพราะว่าพระเจ้าเป็นยะโฮวายีเรพระองค์จะจัดหาให้เราเมื่อเรามีความเชื่อในพระองค์ แล้วก็สถานที่นี้จะเป็นสถานแห่งพระพรสำหรับคนไทยสำหรับคริสเตียนไทยที่อยู่ในอเมริกา แล้วก็ที่อยู่รอบๆโลกด้วยที่จะมีโอกาสมาใช้สถานที่แห่งนี้ร่วมกันกับพวกเรา เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้มอบสถานที่นี้ให้แก่เราเรียบร้อยแล้ว เราขอบคุณพระองค์เจ้าในนามของพระเยซูเอเมน
เอเมนเอเมนขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เอเมนสวัสดีครับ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 